วันนี้เรามาดูการยิงหินกันนะครับ เนี่ยครับหินเราเตรียมขึ้นจะยิงนะครับติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นหินนะครับ ความหนานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้กำลังยิงนะครับเดี๋ยวเราไปส่องส่องดูเห็นไหมเนาะ โอ้โหน่าจะไม่เห็นนะครับมืดมาก เนี่ยครับตัวนี้คือยิงเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นกระเบื้องครับ ครับเป็นกระเบื้อง นะครับก็ลึกประมาณนี้นะครับ นะครับสั่งสนใจสั่งเข้ามาได้นะครับ ออเดอร์มีส่งตลอดครับกระเบื้องก็จะถูกกว่าหินหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็นกระเบื้อง ยิงลึกเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำสีนะครับตัวนี้ เอาไปทำสี สีทองนะครับ เนี่ยครับ โอ้ขาวโพลนเลยนะครับ ตัวนี้เตรียมที่จะยิงนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าป้ายนะครับเป็นหิน ความแตกต่างของหินกับกระเบื้องนะครับตัวนี้เป็นกระเบื้องนะครับ กระเบื้องจะถูกกว่าหินนะครับหินจะแข็งกว่านะครับ โอเคดีครับเดี๋ยวอัปเดตทีหนึ่งนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ออเดอร์รัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่กำลังยิงยังไม่เสร็จนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เอฟเฟกต์มากเลยนะครับนี่ครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ก็ยิงตัวนี้ยิงเสร็จแล้วนะครับ ยิงเสร็จแล้วมุมหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะยิงเก็บไปเรื่อยๆนะครับให้มันลึกนะครับแล้วเราค่อยลงสีนะครับตัวนี้เป็นหินนะครับ <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มลมนะครับปั๊มลมเราปั๊มลมใหญ่เลยนะครับ สามารถคอวิดีโอดูหน้าร้านก่อนโอนมัดจำได้นะครับ หน้าร้านผมก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ร้านอยู่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับ นะครับตัวหนังสือกล่องไฟก็ทำนะครับ